33 พฤติกรรม ที่บ่งบอกถึงการเป็นลูกเนรคุณ 1. ทำให้พ่อแม่เสียใจหรือเสียน้ำตา เนื่องจากคำพูดการกระทำหรือพฤติกรรม 2. ตะคอกทะเลาะวิวาทหรือขึ้นเสียงต่อหน้าพ่อแม่ 3. กล่าวคำว่า อุฟ หรือไม่ทำตามคำสั่งใช้ของพ่อแม่ 4. หน้าบูดบึ้งขมวดคิ้วไม่พอใจพ่อแม่ 5. มองพ่อแม่ด้วยหางตา หรือมองด้วยสายตาแสดงความไม่พอใจ 6. สั่งใช้พ่อแม่ทำสิ่งที่ไม่ใช่หน้าที่ของท่าน เช่นซักเสื้อผ้าของเราหุงหาอาหาร โดยเฉพาะอย่างยิ่งยามท่านแก่ชรา แต่ถ้าหากทั้งสองยินดีให้ความช่วยเหลือด้วยความสมัครใจก็ไม่ถือว่าเนรคุณ แต่ลูกๆควรตอบแทนด้วยการขอบคุณและดูอาแก่ท่านทั้งสองตลอดเวลา 7. ตำหนิอาหารที่เตรียมโดยคุณแม่ การกระทำเช่นนี้มีความผิด2ประการ ประการแรก ฝ่าฝืนสุนนะท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเพราะท่านนบีไม่เคยตำหนิอาหารเลย ประการที่2แสดงกิริยามารยาทที่ไม่ดีต่อคุณแม่ 8. ไม่ช่วยเหลือพ่อแม่ทำงานบ้าน เช่นซักเสื้อผ้าหุงอาหารเลี้ยงดูน้อง 9. ตัดคำพูดของพ่อแม่ หรือโต้เถียงกับพ่อแม่ 10. ไม่ปรึกษาหารือพ่อแม่ ไม่ขออนุญาตพ่อแม่ยามออกนอกบ้านหรือเที่ยวตามบ้านเพื่อน 11. ไม่ขออนุญาตยามเข้าห้องนอนพ่อแม่ 12. ชอบเล่าเรื่องที่สร้างความไม่สบายใจแก่พ่อแม่ 13. ทำลายชื่อเสียงหรือนินทาพ่อแม่ลับหลัง 14. แช่งหรือด่าพ่อแม่ทั้งทางตรงหรือทางอ้อม ด่าพ่อแม่ทางตรงคือด่าพ่อแม่ต่อหน้าท่านทั้งสอง ส่วนด่าพ่อแม่ทางอ้อมคือการที่เราด่าพ่อแม่เพื่อนของเรา และเพื่อนคนนั้นก็ด่าพ่อแม่เรากลับ เพราะเราเป็นต้นเหตุที่ทำให้เพื่อนด่าพ่อแม่เรา 15. นำสิ่งฮารอมเข้ามาในบ้าน เช่นยาเสพติด ทำให้พ่อแม่พลอยรับความไม่ดีจากสิ่งฮารอมนั้นด้วย 16. กระทำสิ่งฮารอมต่อหน้าพ่อแม่ เช่นสูบบุหรี่ฟังเพลงไม่ละหมาด 17. ทำให้ชื่อเสียงพ่อแม่ด่างพร้อย เพราะการกระทำของเรา เช่นเมื่อลูกๆชอบลักเล็กขโมยน้อยติดยาเสพติด เล่นการพนัน ทำให้พ่อแม่ต้องอับอายเสียชื่อเสียงไปด้วย 18. ทำให้พ่อแม่ยากลำบาก บางครั้งพ่อแม่ต้องตามหาลูกๆที่หนีออกจากบ้าน หรือต้องขึ้นลงโรงพักเพื่อประกันลูกๆที่กระทำผิดกฎหมาย สร้างความลำบากแก่พ่อแม่ทำให้พ่อแม่เสียเวลาและเงินทองเพื่อเป็นธุระแก่ลูก 19. ออกจากบ้านหรือเที่ยวบ้านเพื่อนเป็นเวลานาน ทำให้พ่อแม่เป็นห่วง บางทีพ่อแม่ต้องการความช่วยเหลือจากลูกหรือประสบกับความยากลำบากและเหน็ดเหนื่อย แต่ลูกๆกำลังสนุกสนานกับเพื่อนๆที่สถานเริงรมย์หรืองานเลี้ยงฉลองในโอกาสต่างๆ 20. ชอบให้พ่อแม่ซื้อของให้เป็นประจำ คะยั้นคะยอพ่อแม่ซื้อสิ่งของที่แพงๆทั้งที่พ่อแม่มีรายได้ที่ไม่เพียงพอ 21. รักภรรยาหรือสามีมากกว่าพ่อแม่ ทะเลาะกับพ่อแม่เนื่องจากภรรยาหรือสามีที่ไม่ดี อ่อนโยนต่อภรรยาหรือสามีแต่แข็งกร้าวต่อพ่อแม่ 22. ปลีกตัวจากพ่อแม่ไม่อาศัยอยู่พร้อมกันกับพ่อแม่ โดยเฉพาะยามที่ทั้งสองแก่เฒ่า 23 ลูกบางคนรู้สึกอับอายหรือกระดักใจที่จะแนะนำพ่อแม่ให้คนอื่นรู้จัก บางครั้งก็ไม่ยอมรับเป็นพ่อแม่ของตนเอง เนื่องจากต้องการปิดบังรากเหง้าของตนเอง 24 ตบตีหรือทำร้ายพ่อแม่ 25 ให้พ่อแม่พำนักที่บ้านพักคนชรา หรือสถานสงเคราะห์คนชรา โดยที่ลูกๆไม่ยอมดูแลและปรนนิบัติพ่อแม่ เรามักได้ยินว่าพ่อแม่มีความสามารถเลี้ยงลูก10 คนได้ แต่ลูกทั้ง10 คนไม่สามารถดูแลปรนนิบัติพ่อแม่ได้ 26 ไม่ให้ความสำคัญต่อกิจการของพ่อแม่ ไม่แนะนำหรือตักเตือนพ่อแม่ยามที่ทั้งสองผิดพลาดหรือกระทำบาป 27 ตระหนี่ขี้เหนียวและไม่ยอมใช้จ่ายแก่พ่อแม่ แต่ชอบแสดงตนเป็นคนใจกว้างยามเข้าสังคมกับเพื่อนๆ 28 ชอบทวงบุญคุณที่ได้กระทำต่อพ่อแม่ ทั้งๆที่พ่อแม่ไม่เคยทวงบุญคุณของตนเองที่ได้กระทำต่อลูกเลย 29 ขโมยทรัพย์สินเงินทองของพ่อแม่หลอกใช้เงินของพ่อแม่ 30 ชอบทำตัวงอแงจนเกินเหตุ ทำให้พ่อแม่ไม่สบายใจเช่นเวลาป่วยไข้ก็มักจะทำไม่สบายจนเกินเหตุเป็นต้น 31 ทิ้งพ่อแม่อาศัยที่บ้านตามลำพัง โดยที่ตนเองอาศัยที่อื่นโดยไม่ขออนุญาตพ่อแม่ก่อน 32 ลูกบางคนขอให้พ่อแม่ห่างไกลให้พ้นจากตัวเอง โดยเฉพาะเมื่อพ่อแม่ป่วยเป็นโรคหรือแก่ชรา 33 ลูกบางคนยอมแม้กระทั่งทำร้ายพ่อแม่ เนื่องจากความโกรธเคืองเมาหรือหวังมรดกของพ่อแม่ เนื้อหาบทความผิวดี .net ขออัลเลาะห์ทรงปกป้องฉันและพี่น้องทุกคน ให้พ้นจากพฤติกรรมที่เนรคุณต่อพ่อแม่ด้วยเถิด อามีน